ความเค็มทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ยเป็นคราบเกลือ ตอนนี้ได้รับผลกระทบความเดือดร้อนมากพออยู่แล้ว เสียใจเจ็บปวดมากพออยู่แล้วค่ะทำกินไม่ได้ปลูกไม่ได้เลยค่ะ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่ได้รับผลกระทบจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
เสียงจากชาวบ้านตำบลหนองไทรอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา พื้นที่ติดต่อกับเหมืองแร่โพแทสที่อยู่ระหว่างขุดเจาะอุโมงค์เพื่อใช้ลำเลียงแร่ในอนาคต แม้จะยังไม่ได้เปิดดำเนินการเหมืองเต็มรูปแบบแต่หลังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่นี่พบค่าความเค็มสูงกว่าน้ำทะเลมีคราบเกลือกัดกร่อนบ้านเรือน หลายปีที่ผ่านมาชาวบ้านพยายามหาต้นตอความเค็มปริศนาแต่กลับไม่มีหน่วยงานไหนยืนยันที่มาได้ เช่นเดียวกับกลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอุดรธานี ที่มีท่าทีชัดเจนว่าไม่เห็นด้วยกับการออกมาประกาศเดินหน้าเหมืองแร่โพแทชของนายกรัฐมนตรีวานนี้
ครม.ที่อนุมัติอนุญาตใน ประธานบัตร เหมืองโพแทชทั้งสามพื้นที่นี่ก็ยังอยู่ในรัฐบาลชุดนี้ถามว่าเราถามว่าเขาเอง ได้เคยมาถามพี่น้องประชาชนที่เขาเดือดร้อนบ้างไหมเคยได้ไปลงพื้นที่ที่ด่านขุนทดบ้างไหมว่าชาวบ้านเขาลำบากกันยังไง
เหตุผลสำคัญที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีระบุว่าต้องเดินหน้าเรื่องนี้เพราะไทยมีต้นทุนแร่โพแทสในธรรมชาติมากเป็นอันดับสองของโลก
สารนี้ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นได้ได้สามารถขุดเจาะมาแล้ว สามารถนำไปขายได้ให้ราคาได้ดีในต่างประเทศมีความต้องการสูงที่ประเทศจีน ปัจจุบันนี้มี ผู้ได้รับสัมปทานแล้วสามราย แต่ว่ายังไม่มีการดำเนินงานเลย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ให้ไปเร่งรัดว่าต้องมีการดำเนินการนะครับ ถ้าเกิดไม่สามารถทำได้ก็ให้หาผู้รับประมูลมาทำงานใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ
TheEXIT ตรวจสอบข้อมูลผู้ได้รับประทานบัตรเหมืองแร่โพแทสในไทย ประทานบัตรใบแรกของบริษัทอาเซียนโปแทสชัยภูมิจำกัดมหาชนอยู่ในพื้นที่อำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิ ได้รับอนุญาตประทานบัตร ยี่สิบห้า ปี คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม กำลังการผลิต หนึ่งล้านหนึ่งแสนตันต่อปี โครงการนี้มีกระทรวงการคลังถือหุ้นอยู่ร้อยละยี่สิบคาดว่าจะเริ่มดำเนินการได้ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถัดมาคือบริษัทไทยคาลิจำกัดได้ประทานบัตร ยี่สิบห้า ปีในพื้นที่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม กำลังการผลิต หนึ่งแสนตันต่อปี มีชื่ออดีตสสจังหวัดชัยภูมิเคยดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นั่งเป็นกรรมการบริษัท และประธานบัตรใบล่าสุดเป็นของบริษัทเอเชียแปซิฟิกโปแทสคอร์ปอเรชั่นจำกัด ได้รับอนุญาตประธานบัตร สี่ ฉบับ ระยะเวลา ยี่สิบห้า ปี ตั้งแต่กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบ กำลังการผลิต สอง ล้านตันต่อปี ข้อมูลกระทรวงอุตสาหกรรมพบว่าประเทศไทยนำเข้าแร่โพแทสเพื่อผลิตปุ๋ยปีละ แปดแสน ตัน นำเข้าปุ๋ยเฉลี่ยย้อนหลัง สอง ปี อยู่ราวปีละ สี่ ล้านตัน นี่เป็นอีกเหตุผลที่พบว่าหลายรัฐบาลพยายามผลักดันให้เดินหน้าเหมืองแร่โพแทสในไทย แต่ประเด็นนี้เคยถูกโต้กลับว่า ถ้าดูจากรายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ อี ไอ เอ ของบริษัทที่ได้รับประทานบัตรฉบับล่าสุด อาจไม่เป็นไปตามนั้น
คือเท่าที่ผมอ่าน อี ไอ เอ คร่าวๆฉบับล่าสุดเนี่ยนะฮะมันยังเป็นการส่งวัตถุดิบออกไปขายเป็นปุ๋ยที่ต่างประเทศซะมากกว่าโดยว่าเน้นว่ามีตัวทางรถไฟเนี่ยพาดผ่านเมืองแล้วก็ส่งออกก็คือส่งออกเกือบทั้งหมดครับไม่ได้มีไม่ได้มีโรงงานหรือมีโรงงานแปรรูปปุ๋ยเป็นเรื่องเป็นราว
เจษฎาต้นจำปา ไทย พี บี เอส รายงาน